วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีคิดราคา built-in ง่ายๆ โดยไม่ต้องรอช่างในเวลาไม่เกิน สอง นาทีกันนะครับนะครับ เลือกแบบและสเปคที่ต้องการ ค้นหาแบบผ่านช่องทาง Google Pinterest หรือจะเป็นช่องทางโซเชียลมีเดียไหนก็ได้นะครับ ต่อมาก็เลือกสเปคนะครับ ชนิดไม้ การปิดผิวเฟรมอลูมิเนียมมีไหมซ่อนไฟ แอล อี ดี ตรงไหน เดินไฟฟ้ากี่จุดนะครับ ระบุรายละเอียดไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับต้องวัดพื้นที่จริงครับ กว้างคูณสูงเท่ากับตารางเมตร หรือว่ากว้างบวกสูง ส่วนเกินจากมาตรฐาน สองเมตรสี่สิบ ให้คำนวณราคาคิดเป็นเมตร และก็ตารางเมตรนะครับ เราลองมาคำนวณราคาตู้สูงสเปค เอ็ม ดี เอฟ ปิด Protect ผิว สอง ชั้นเมลามีนและลามิเนตนะครับ โดยสเปคมาตรฐานของ Home and Decor ตู้เสื้อผ้า สอง ตอนไม่มีหน้าบานกว้าง สอง เมตร สูง สองเมตรแปดสิบ เท่ากับ สอง บวกด้วยส่วนเกิน สี่สิบ เซน เท่ากับ สองจุดสี่ คูณด้วยราคาต่อเมตร หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ตู้ใบนี้จะเท่ากับ สี่หมื่นสามพันสองร้อย บาทครับ เราลองมาคำนวณตู้เตี้ย ซึ่งเป็นตู้ครัวล่างมีบานกว้าง สอง เมตร สูง เจ็ดสิบห้า เซน ลึก สี่สิบ เซน เอา ศูนย์จุดเจ็ดห้า บวกด้วย จุดสี่ศูนย์ คูณด้วย สอง เมตร น่าจะได้เท่ากับ สองจุดสาม เมตร คูณด้วยราคาต่อเมตร สองหมื่นสองพัน รวมแล้วตู้ครัวล่างจะอยู่ที่ ห้าหมื่นหกร้อย บาทครับและวิธีการกุผนังเราจะคิดเป็นตารางเมตร ซึ่งในที่นี้กว้าง สอง เมตร คูณ สอง เมตรแปดสิบ สมมุติว่าเอา สอง คูณ สอง เมตรแปดสิบ เท่ากับ ห้าจุดหก เมตร พื้นที่รวมคูณด้วยราคา แปดพัน บาทต่อตารางเมตร เท่ากับ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าวิธีการคิดราคางาน built-in ง่ายๆ โดยไม่ต้องรอช่างไม่เกิน สอง นาที ใครก็ทำได้จริงไหมครับ สอบถามหรือขอคำปรึกษาได้ฟรีจากรายละเอียดที่อยู่ในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ Home and Decor เราทุ่มเทเพื่อให้บ้านน่าอยู่